เราเราต้องต้องไปเจอของจริงเหมือนกับแกลองให้เราดูงั้น
ครับ ลองให้ดูใช่ไหมครับ
แล้วไปไปทอดกฐินอีก ตอนนั้นมีทนายต่อย
ครับ
ทนายต่อยมีหลายคนพอตอนจะไปอาบน้ำอ่ะ เพราะที่อยู่ฝั่งเนี้ย
ครับ
ถ้าถ้าข้ามข้ามนั้นไปก็เสรภูมิ
อืม
พอคนคนนั้นจะไปไปด้วยเออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวฉันไปสองคนพอแล้ว
ไปสองคน ครับ
ไปไปกับแกที่ที่มันเป็นทางลาดเนี่ยมันพุ่งลาดไปเงี้ย
ครับ
แล้วสองข้างมันเป็นหนามพงดอ
อืม ครับ
แล้วก็จะจูงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ลวดจะ
ว้าว
เข้าไปในนั้นเลย เหมือนแกลองให้เราดูงั้นน่ะ
เข้าไปในพงหนามเลยครับ
เข้าไปในผงหนามโอ้โหแล้วหนามพงดอรู้มันยาวโอ้โห
ครับ
ถ้ายิ่งเจอไอ้แก่ๆน่ะปลายถ้า
แข็งด้วย
ดำๆนั่นนะโอ้โหนั่น
โอ้โฮ
เสร็จลงไปไอ้เรายังลงไม่ได้ค่อยๆถัดๆลงไปแกคลายมาเนี่ยหนังคนแก่เนี่ยมันเหี่ยวๆในตำไม่เข้าเรารู้แหละ
ลองให้ดู <chuckles>
พอเกิดขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าเสร็จขึ้นมานั่งกินข้าวก็กินกันสองคนคนอื่นยังมาไม่ไม่ไม่ฉันกินกันสองคน
อืม ครับพ่อ
เนี่ย